เลยเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวแก้ใหม่เดี๋ยวดู เยอะเลยเดี๋ยว มันผิดไปเยอะเลยฮะลองเช็คดูนะครับเขาเขาเขาเขียนตกไปเยอะเลยนี่ ดูนะฮะ มาดูยาบำรุงโลหิต ลองเช็คตามนี้เลยนะถ้าผิด ตรงกันไหม ตัวพระเอกคืออะไรก่อนดูดูพระเอกก่อน มีฝางกับ ฝางเสนกับคำไทยหนักหนักอย่างละ สิบส่วนตัวนี้พระเอกก่อนนะฮะ ฝางคือฝางอะไร ฝางเสน ดอกคำไทย ใช่ไหมอย่างละสิบพวกนี้มันมีสรรพคุณบำรุงโลหิต นะครับแล้วก็ มีคลั่งไม่ใช่ครึ่งในนี้ครึ่งในเรียก คลั่งนะครับคลั่งหนักแปดส่วน นั้นพระเอกของเขาก็คือ ตัวฝางเสนคำไทยและก็ครั่งนะครับ คลั่งแปดฝางเสนคำไทยอย่างละสิบ แค่สามตัวนี้ก็ ยี่สิบแปดส่วนแล้วเห็นไหม งั้นสามตัวนี้มีฤทธิ์ในการบำรุงโลหิต ออกสีแดงๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม นะ สีแดงๆทั้งนั้นเลยบำรุงโลหิต นี่ตัวยาอื่นเป็นไงครับลองดูซิมีขิงดีปีเจตมูลเพลิงแดงตัวนี้คืออะไรเบญจ กูล มีไหม อ่าดิชาสัตว์มีขมิ้นเครือนี่อะไร ขมิ้นเครือเรียกอะไร ขมิ้นเครือ อ่า แฮมแฮม แฮมแฮม แฮม เห็นไหมขมิ้นเครือก็คือแฮม นะครับเถามวกแดงกำมังวัวเถลิง สารพีพิกุลบุญนาคเกสรอย่างละสองส่วนลูกจันดอกจันกะวันกันภูเนี่ยเราเรียกสี่เกอนะ เทียนดำเทียนแดงเทียนขาวข้าวเปลือกและกระแตนโกศอโกดขมเหลา บัวบัวเชียงจุลาก็โกดทั้งห้าก็มาก็คือโกดทั้งห้า เบญจกูลมา แล้วก็มีเนื้อสมอไทยเนื้อสมอดีงูซิเพก แล้วก็มาเปลือกชะลูดอบเชยจันแดงแสมสารแสมทะเลกฤษณาอย่างละหนึ่ง อันนี้นะก็เป็นกลุ่มบำรุงโลหิต ใช้บดเป็นผงสรรพคุณบำรุงโลหิต รับประทานเช้าเย็นก่อนอาหารครั้งละหนึ่งช้อนกาแฟ อันนี้ก็ใช้สำหรับยาเป็นไงครับส่วนใหญ่เป็นยาบำรุงสตรี นะยาสตรีนี่แหละอย่างที่บอกแล้วเวลาที่ บางคนมีปัญหาเรื่องเลือดน้อยการไหลเวียนไม่ดีเราก็ใช้ยาบำรุงโลหิตหรือเลือดจาง นะครับ ส่วนต่อไปตัวสุดท้ายก็คือกลุ่มของยาแก้ท้องเสียซึ่งเรามีอยู่ตำรับเดียวก็เรียกว่า ยา เหลืองปิดสมุทรนั่นเองนะครับยาเหลืองปิดสมุทร ยาเหลืองปิดสมุทรนะเราเคยให้ ทำมาเขาทำชาร์ตมาให้ทำกันมาทำมาคนเดียว <laughs> นะเหลืองปิดสมุทรเนี่ย เป็นไงครับความว่าปิดสมุทร
หยุดอาการ
หยุดท้องเสียนั่นเองนะหยุดท้องเสียแก้การท้องเสีย ตัวยาส่วนใหญ่จะเป็นยารสอะไรครับ อ่ารสฝาด เอาเอาไอแล้วเราไอแล้ว ไอเสมหะเดินน่ะเป็นไง
ใช่ครับ
กี่วันแล้วอ่ะ เป็นกี่วันแล้ว
เป็นเป็นมาเป็นหลายอาทิตย์แล้วจ้ะ
<laughs> อ่ะเลย ไม่ตั้งยากินนะ
มันมันเป็นเพราะมันเป็นภูมิแพ้พอไอ้ความชื้นไม่ได้มันก็เป็น
อากาศความชื้น
เดี๋ยวเอาไอ้นั่นไปกินก่อนจ้ะ
ผมว่า
เก็บปลาที่คุณไปลุยก่อน
<laughs> จริงๆภูมิแพ้ หอบ ไอ เกิดจากความร้อนเนี่ยอาจจะต้อง อีกตัวหนึ่งก็ ประสาทไพลเนี่ยเป็นตัวช่วยลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อเรียบ นะไพลเนี่ยที่งานวิจัยล่าสุดเนี่ย เพราะฉะนั้น ที่เราแพ้ความเย็นเนี่ยหนึ่งยาไพลเนี่ยลดร้อนแก้ในกองความเย็นได้ สองไพลเป็นตัวช่วยคลายไม่ให้เกิด ไม่ให้ไอหลอดลมตีบ นะน่าจะลองไปใช้ดูถ้าเราจะดูจากสมบัติตัวนี้นะ
กินไอ้นี่ยาปราบชมพูทวีป
กินยังไงอาจารย์ไทย
ภาษาไทยเป็นแคปซูลของอาจารย์มีอยู่ข้างล่าง
มีเป็นแคปซูลมีลองลองลองไปใช้ดู
ใช้กินได้เหรออาจารย์
ได้ครับ
ภาษาไทย
อืมก็ยาลด
แต่ไม่มีมดลูกก็กินได้ยาร้อน
<laughs> เราต้องดูสรรพคุณของ
นี่ไอ้นี่ไงยาปราบชมพูทวีป
มีตัวไหนบ้าง
ไม่รู้หรอก
มีเยอะอาจารย์ปราบภูมิชูวีก็มีเยอะตำรับใหญ่ ยาเหลืองปิดสมุทรนะครับ
เขาบอกว่ามันแก้ภูมิแพ้
ยาเหลืองปิดสมุทรนะครับก็คือแห้วหมูขมิ้นอ้อย
อืม
ปรับอ่ะ
เปลือกเพกา
ยาผมธาตุกิน
แห้วหมูรสอะไร
ข้าวหมู
รสอะไรครับ
รสร้อน
รสจืด
เผ็ดร้อนซ่า
ร้อน
อ๋อแห้วหมูจืดไม่มี <laughs> แห้วหมูนี่ยาร้อนเลย
ร้อน
ขมิ้นอ้อยเปลือกเพกา เพการสอะไร
ปาด
ฝาด
ปลาเย็น
รากกล้วยตีบฝาดเย็น
ปาด
กระเทียมดีปี
ร้อน
ร้อนชันย้อยคลั่งสีเสียด
ปาดปาด
ฝาด ใบเทียนใบทับทิม
ปาด
ฝาดอ่าก็คือแสดงว่ามีทั้งร้อนทั้ง ฝาด
ปาด
ทั้งสมานทั้งลดทั้งแก้ท้องเสียแล้วก็ลดร้อนช่วยแก้ลมด้วยถูกไหม
ขับลม
เพราะฉะนั้นยาของเราจริงๆนะมันดีนะไม่ใช่ไปแก้แต่ท้องเสียอย่างเดียวไปหยุดปุ๊บอย่างเดียวกินฝาดอย่างเดียวไม่ได้
ตายเลย
ใช่ไหมมันต้องแก้ลมด้วยขับลมด้วยแล้วขมิ้นชันเป็นตัวเอกเลยกี่ส่วนครับ หกส่วน
หกส่วน
หกส่วนขมิ้นชันเป็นครึ่งหนึ่ง
ชั้นชั้น
ชันย้อยเหรอ ชันย้อยชันย้อยมีครับไม่ตัดครับ
มันมีชันอ้อยชันย้อย
ไม่มีตัดออกเอ้ยมีมีชันอ้อชันย้อยครับไม่มีไม่มีชันอ้อยตัด ขมิ้นอ้อย เปลี่ยนเป็นขมิ้นอ้อยมีไหม
ขมิ้นอ้อยมีแล้วครับ
มันพิมพ์ผิด
มีชันอ้อยด้วยชันอ้อยชันย้อย
ชันอ้อยไม่เอาเขาตัดทิ้งอาจารย์บอกตัดทิ้ง
ตัด ตัดทิ้งไปมีแต่ชันย้อยมันพิมพ์เกิน
ชันอ้อยไม่มี
ชันอ้อยไม่เอา <laughs> ชันย้อย มันพิมพ์เพี้ยน
ชันย้อย
<laughs> มันเพิ่มเกินไป กันนั่นแหละมันพิมพ์เกินมันไม่ใช่ตัดออกไป
ชัน ชันย้อยเป็นยางของต้นตะเคียนใช่ไหมอาจารย์
ใช่ยางต้นตะเคียน
ไม่กล้าขอเลย
<laughs>
เดี๋ยวมาสวยยังยุ่งเลย
นะครับขมิ้นชันด้วยจะเห็นว่าขมิ้นชันเราแก้ท้องเสียใช่ไหม ใช้ขับลมแก้ท้องเสียสมานบัดสมานท้องแก้อักเสบได้ดี ทำบดเป็นผงทำเป็นเม็ดเม็ดละ ศูนย์จุดสอง กรัมแสดงว่าใช้เป็นยาเด็กใช่ไหม ยาเด็กนะเม็ดเล็ก ถ้าเด็กแก้ท้องท้องเสียก็ อันนี้ท้องเสียแบบชนิดไม่ติดเชื้อนะ ใช้น้ำลูกเปลือกทับทิมหรือเปลือกแครต้มกับน้ำปูนใส
จาน และอย่างไอ้ยาเหลืองกินสมุทรเนี่ยนะครับ
เออ
ถ้าเกิดใส่ไอ้ถ่านผงไว้ด้วยได้ไหมครับ
ผงถ่านใช่ไหม
ใช่ มันจะมันจะไปสกัดกั้นอะไรเขาไหมครับ
อื ม มันผงถ่านมันดูดซับนะ
ใช่ครับ
มันดูดซับ มันดูดซับพิษซับ ดูดดูดซับเอ่อลม
อืมคือ
แต่นี้มันเป็นยาค่อนข้างเย็นเราไม่แน่ใจว่ามันจะไปไปไปลดฤทธิ์ของตัวยานี้ไหม ใช่ไหมเพราะยานี้มันออกร้อน
อืมใช่ครับ
ถูกไหม มันอาจจะไปไปลดความร้อนของตัวนี้ก็ได้
เพราะถ้าเกิดได้ถ่านผงไปมันจะได้ด่างด่างถ่านอะไรด้วย
อ่า ด่างถ่านแต่ทีนี้มันมันดูดซับมันลดความเย็นได้เหมือนกัน ประสิทธิภาพตัวยาความร้อนก็อาจจะลดลงคือกินได้แต่เราต้องแยกเวลากินนะผมว่า นะ เด็กรับประทานวันละสามเวลาก่อนอาหารเด็กอายุ สามถึงห้า เดือนสองเม็ด หกเดือนหกเดือนถึงสิบสองเดือน สามถึงสี่ เม็ดเด็กโต ห้าถึงเจ็ด เม็ด ไม่ได้กล่าวถึงผู้ใหญ่
ยานี้ให้ผู้ใหญ่กิน
แต่ผู้ใหญ่กินได้ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็กินได้แต่ต้องเยอะหน่อย
สามสิบเม็ด
นะสิบสิบกว่าเม็ดเลยแต่จริงๆเราผู้ใหญ่มันจะมียาอีกตัวเขาเรียกว่า อะไรนะ เหลืองเหลืองโสรส นะเหลืองโสรสก็จะมีอยู่ในเล่มสองของเวท นะยาเหลืองโสรส คล้ายๆกับปิดสมุดเนี่ยแต่เป็นยาสำหรับผู้ใหญ่แก้ท้องเสียสำหรับผู้ใหญ่อันนี้ยาเด็กนะ อันนี้เป็นยาเด็ก